ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชมดอกของต้นจันผา ที่ปลูกไว้ในบริเวณบ้าน มีหนึ่งต้นด้วยกันนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นดอกจันผาไหมครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ต้นนี้ผมปลูกมาได้ เกือบประมาณสิบปีแล้วล่ะ เพิ่งออกดอกมาให้เห็นก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เขาออกมาหนึ่งช่อด้วยกันเป็นพวงใหญ่ นะครับ แต่มาปีนี้ Amazing มากครับ ออกมา ทั้งหมดเก้าช่อด้วยกัน นะครับ เป็นพวงที่ โตมาก นะครับ ดูสิ นะครับ แต่ละช่อเนี่ย มีความยาวเกือบหนึ่งเมตรเห็นจะได้นะครับ ซึ่งต้นจันผาเนี่ย เขา เขาเป็นไม้พุ่มนะครับ ต้นนี้เนี่ยมีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเห็นจะได้ นะครับ ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นออกมาเป็นพันๆดอกเลยนะครับ นะครับ ดอกเขาจะมีลักษณะสีเหลืองอ่อนๆ ดูลองสังเกตดูนะครับ จะมีลักษณะสีเหลืองอ่อนๆ ถามว่ามีกลิ่นหอมไหม มีกลิ่นเล็กน้อยนะ ซึ่ง ซึ่งผมก็ชอบพอดีเลยนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบ ดอกไม้ที่มันมีกลิ่นเยอะๆนะครับ นะครับ เห็นไหมช่อ เห็นตามช่อไหมครับ นะครับ ก็จะยาวยาวมากๆเลย นะครับ ตรงบริเวณกลางดอกของเขาอะลองสังเกตไปลึกๆนะครับ จะมีสีแดงๆนะครับ ออกมาตรงกลางดอกเขาจะมีกลีบ เรียกว่ากลีบช่อประมาณหกกลีบอะไรนี่แหละ เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองดูสิครับ นะครับ ส่วนใบข้อดีของใบของเขาคือ มันเป็น มันเป็นต้นไม้ที่เราไม่ต้องเก็บกวาดเยอะ นะครับ ใบของเขาเนี่ย ไม่เป็นภาระสำหรับเรา ในการที่จะเก็บ เก็บเวลามันร่วง นะครับ ซึ่งต้นนี้จะไม่ค่อยผลัดใบนะครับ พอถึงเวลาเขาก็จะเหี่ยวนะครับ แล้วก็ จะย้อยออกมาเราก็เก็บไอ้เส้นๆเขาไปทิ้งซะ ไม่มีปัญหา เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็น มันเป็นช่อเป็นพวงออกมาเลย นะครับ บางคนเขาก็บอกว่า ต้นจันผาเวลาออกดอกเนี่ย มันบ่งบอกถึงบารมี มันบอกถึงเรื่องของ อ่า วาสนานะครับ อัน อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ว่า เพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ส่วนตัวผมเฉยๆนะครับ แต่ผมชอบ ผมชอบต้นไม้ ผมชอบต้นไม้ว่ามันเป็นต้นไม้ที่สวยงาม นะครับ เป็นต้นไม้ที่สวยงามและ ประดับร่มเย็นนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย มันทำให้เราเครียดๆนะครับ ผมก็มีเวลานะครับ มาดูแลต้นไม้ นะครับ แล้วก็ชมความงามของเขา นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ เขาจะออกดอกประมาณนี่แหละครับ นะครับ สองครั้งที่แล้ว ปีที่แล้วเขาก็ออกดอกมาช่วงประมาณเดือน กรกฎาคม ปีนี้เขาก็ออกมาช่วงนี้แหละ นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นภาพนิ่งที่ผม เก็บมาให้ดูนะครับ ให้เห็น นะครับ มันก็จะเป็นความงามโดยธรรมชาติ